สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่อง Tgarden แล้วครับวันนี้ทางเราจะมาทำการขัดหลังนะครับแต่เราจะไม่ได้ทำการขัดหลังแบบ ธรรมดานะครับเราจะใช้เจ้าตัวนี้ เขาเรียกว่าใยบวบนะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะที่คนสมัยก่อนเขาจะใช้เอาไว้ขัดหลังนะแล้วหลังมันก็จะสะอาดตอนเนี้ยหลังผมเนี่ยแบบมันมีสิวขึ้นนะก็เลยอยากให้สิวมันหายไปถามยายยายก็บอกว่าลองใช้ตัวนี้ขัดดูแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายมันจะหายจริงหรือเปล่าเราไปดูกันไป อันนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ ใยบวบ ขัดกับอะไร สบู่ ถ้าเกิดมีแบบเป็นพวกมะขามก็ยิ่งดีเนาะก็จะเหมือนกับพวกแบบ คนสมัยก่อนที่ใช้แบบเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม แต่เจ้าตัวนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ย มีฟองว่ะ มันดูนิ่มป่ะ
นิ่มนิ่ม
ขัดงี้จะเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บเพราะนี่มันอ่อนลงแล้วแต่ถ้าเกิดลองจับตรงเนี้ยตรงนี้มันก็จะยังแบบสักๆอยู่ตรงนี้
ว่ะ ดีดีดีขัดได้ไหม
ได้
มาขัดเลย อ่ะ นี่นะครับเราก็ทำการขัดกันเลยนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าณตอนที่ขัดเนี่ยผมยังไม่ได้อาบน้ำนะจะขัดแบบสดๆเลย ความรู้สึกตอนนี้ก็ รู้สึก ไม่เจ็บนะมันก็ไม่ค่อยเจ็บนะมันเหมือนกับมีแบบอะไรสักๆมาถูหลังนะ ก็ถ้าเกิดทุกท่านเห็นสิวที่อยู่บนหลังผมก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าผมเป็นคนแบบฮอร์โมนแรงด้วยไง เราก็ต้องมาทำการขัดมันรู้สึกสบายอะแต่ ใช้น้ำก็ดีนะตอนเนี้ย มันก็จะเจ็บๆหน่อยอะถ้าไม่ใช้น้ำมันก็แบบ เจ็บอะ เอาละครับนี่เราก็ทำการขัดมาสักพักนึงเจ้าบวบมันก็เริ่มยุ่ยแล้ว ลองบีบน้ำให้เขาดูดิ
เออ <laughs>
น้ำมันก็ไม่ใสนะ เอ้ย
จริงมันดำอ่ะ
ก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรทำไมมัน
ขี้ใคร
อันนี้วะ
ขี้ใครพี่ทั้งนั้นเลย
เอาละครับอย่าไปซีเรียสนะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่มันก็ยังดีนะครับที่เราได้ทำการดูแลผิวหนังของเรา บางทีแบบ แขนผมมันใหญ่ไงพอแบบถูหลังเนี้ยมันติดอะมันติดแขนอะเนี่ยแค่เอาแบบมือไปอย่างเงี้ยมันติดแขนผมมันใหญ่ไง มันก็ขัดไม่ค่อยทั่วถึงอันนี้ก็ต้องให้แบบ ลูกจ้างพม่ามาขัดให้ นะ พอพูดปุ๊บมันขัดแรงเลยดูดิ เฮ้ยเบาหน่อย เอาน้ำมาล้างตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบแสบๆหลังแล้ว แล้วก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
อุ้ย ดำมาก
บายกล้องหน่อย
<laughs> ไม่เอา